สวัสดีจ้าพี่น้อง มาถึงบ้านไปที่เรียบร้อย โอ้นี่ มื้อนี้พาคุณยายเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้ดีกว่ามื้อนี้ นี่แหนงหน่อไม้ไหม แหนงเต็มเลย แกงหน่อไม้จักถ้วยสด ลมหนาวพี่น้อง ลมหนาวลมหนาว
ไปไปทางไหนเลย
นี่ไง
จ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เดี๋ยว
สวัสดีจ้า
ซูมออกก่อน มันจะเต็มเกิน เดี๋ยวมันจะเต็มหน้าเกิน
สวัสดีจ้า เอาแล้วพี่เป็นยัง เอา เอาคือเป็นช่วงนั้น
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
สวัสดีจ้า
ยิ้มหวาน เดี๋ยว
ปูเฮ็ดหยังหัวที่นี่ ได้กระจ้อนได้อะไรปูได้หนู
โอ้ยแค่
โอ้ยโอ้ยปิ้ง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 ล้นมาแล้วปิ้งนะ
แคทลงมาถึงจังหวะพอดีพี่น้อง
ปูได้หนูพอดี
คืออัน คือจะกิน หนูพุกบ่พ่อ
ปูไปใส่บ่วง
หนูพุก หนูพุกหนูนาปูก็ได้พอดีได้ไปยามเพิ่งได้สดๆร้อนๆ
มันกิน
ใส่อยู่อัน น้านี่นะ
หากินดีดีดอกปูก็ได้
ปิ้งหมูก็ปิ้งหนูมื้อนี่
เป็นหมูเป็นหนูโอ้
โอ้ตกแล้วเนาะ ถ้วยเอามาดอกบ่พอ
บัว บอกอีกทีก็มานั่นนะ
น้ำเคียง น้ำเคียง อย่าเอาจานมาใส่ปิ้งหมูน้ำ อะไรพี่น้อง บรรยากาศ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยก็คือจังลงคลิปให้แม่แม่เบิ่งเมื่อวานนี่โอ้คุณปู่คุณย่ากับเด็กน้อย ทำความสะอาดแบบแปลนเลย เกลี้ยงแอนแป้น เออ ได้กินแล้วปิ้ง ปิ้งหรือออม
ปิ้งก็ปิ้งอยากอ้อมก็อ้อม เฮ็ดจังไดก็เฮ็ด
แต่ว่าคันปิ้งก็ต้องเป็นตำเจียว เจียวอันบะกอก
นี่ประกอบกัน
บะกอกมันมี
อืมเก็บมา
ปิ้งอะมันบ่พอ
จักว่าเป็นแข็งแข็งก็จังบ่แม่นก็เป็นบ่แม่น
ปิ้งดีกว่า
นี่
ปิ้งใส่เจียวอัน นี่บะกอกแซ่บ
อืม
หนูนี่อ้อมกับแซ่บ หนู หนูปานหนูกินข้าวกินหยังเขาเรียกว่าแม่นหนูทอ อยู่ดิว่าพี่ทอได้ดูดิ หนูที่ว่าอยู่ไอ้อิหยังก็ ปลาหญ้าปลาหยังเนาะพ่อ
ป่า ตามป่าตามนี่ครับ
น้ำปลาหญ้าปลาเขาเขานี่แหละเพราะว่ามันมีอันเออเออมันมีปลาเขาอยู่เนาะมันก็กินเขาแล้วมันก็สิมาอันน้ำหญ้าน้ำอีหยังอยู่ฝั่งนี้เพราะว่ามันหก ฮะ
ควายไปส้น
จนนั่นขางเนื้อกูบ่
หวงคักเลย
มื้อเช้าดีบ่
อืม
อืม
บ้ามรถเห็นแต่เพิ่นแล่นกลางจางไปไว้ซั่น
<laughs> โอ้ มามันซนหมกปูนอนเลยตัวดิ หมกเถิกมันซนหมกปูนอนเลย ไปได้
มันอาจจะแบบพลังคือเก่า
ปู ปูนอนอยู่ปูนอนอยู่กับสิว่าเสดิร์ดหยวกเลยเหรอ ถือว่า พ่อยังนอนอยู่บ่ต่อยมันซนน่ะ
ลุกขึ้นมาแล้ว
โอ้บ่ <laughs> นึกคือว่าแล้วเขานอนสิบ่เสดิร์ดตื่นอยู่สันนึกมันน่ะ
เออตื่นหลังหัว
<laughs>
ไปยัง มันเอาก้นไปถูเลยบุ
บ่แม่นเขาบ่แจ๊ก
จัก ลามยาวโพด ผูกมันยาว
อันนี้หมูแห้ง อันบ่
หมูแห่งปิ้ง
หมูแห้งอันนี้หมูแห้งย่าง อันนี้หมูสด อันนั้นเขา อันนั้นเขาอยู่ไส
อิหยัง
ถุงขนมน้ำขิง
จัก
อีหล่ามันมีอันกระปุกแก้วอยู่ในถุงขนมน่ะแหม
ไก่ไก่นี่ครับ
เออแจ่วไก่น่ะไปมาเบิ่ง
นะ
แก้วในอันงุ้มอยู่กับมันนะแก้วบอง
เดี๋ยวไฟ
แก้วบองแม่งุ้มไปหันสาวมาน้ำแม่นี่
ปาดนะ
แก้วบองอยู่ในหันนะอันนั้นแม่เขาที่แม่งุ้มแม่เฮ็ดเมื่อวาน
อันนั้นเอามาแล้วบ่ ข้าวเหนียวน่ะ
เอาเนื้อมาแล้ว
เมื่อคืนนี่มี เอฟ ซี กรุงเทพมานั่งอยู่เมื่อคืน
ฮะ เป็นหยัง
เอฟ ซี อยู่จากกรุงเทพ
โอ้ยอยู่ในรถน่ะบ่
อืมแล้วอยู่บ้านกุดเหีย
บ้านหยังล่ะ
บ้านกุดเหียแล้ว
โอ้
เราเฮ็ดงานกรุงเทพเราก็เลยมาบ้านลามาบ้านสามมื้อ
มันมาเห็นมึงบ่ละชื่อได้บ่ที่ไหน
เออมาเห็นเพิ่นก็ไปนั่งกินข้าวนั่งหยังเพิ่นก็นั่งคุย เพิ่นมางานให้กะเริง มาเล่นงานให้กะเริง บ่อยากว่าช่วงปีใหม่คนหลาย
เขาอีเขาไปมาตอนไหนแล้วมะ
อีหลี มาใกล้ๆมื้อขึ้นเฮือน อีหลีน่าจะวันตั้งแต่วันที่สี่มั้ง
เดี๋ยวมึงปีกน้ำไปเด้อไปคั่วหนูก่อน อืมเดี๋ยวมึงปีกนี่นะคั่วหนูก่อนเดี๋ยวมึงปีกนี่นะมาคั่ว
แยงนี่บ่ทอม
แยกเนื้อ
เอาบักแตงโมมาสามร้อยห้าสิบมาขายหน่วยละห้าสิบ ยายใส แต่สมพักก็ยังถึงละเศร้าเนาะ
กูไปว่าซื้อเอาบ่
เด้มันอยาก
โอ้ยสมพักอยู่คำเพิ่มถุงละสิบบาท
บ่แม่นเราซื้อจากลุง
บักแตงโม
บักแตงโมกับกองเอเล่อยู่
มันเล็กแล้วอยู่เฮือน
กูไปซื้อกูไปซื้อเออกูไปซื้อกล้วยแค่เดียวหวีขายกูหวีละห้าโอ้เครื่องหวีห้าสิห้าสิบบาทกูว่าไปใกล้จักเทื่อเลย
ไปเอามือมันเข้าบ้านมาทิ้งนะยามป้อนน้อง
ซื้อกับลุงหมดอะ
ขายแพงทีนี้ทีนี้ขายเพราะปานอยู่เนี่ยตลาดที่เมือง
อีท้อพันหนึ่งละสี่สิบร้อยห้าสิบ
อืม
ถามเบิ่งทางคนซื้อ
กระทามแล้วบัดนี้ก็อันนั้นก็เลยอัน อีแค่ว่ามันอยากก็เลยซื้อ
หวานนี่เลยล่ะ
บ่ซื้อจักเทื่อเด้อบัดนี้ บ่ซื้อจักเทื่อตายแพงนะกูเบิ่งหน้าเบิ่งตา ไอ้ไอ้น้องเจ้าของก้อนนั้นมันขายให้ซ้ำนี่ว่าซั่นโอ้ยกูได้เงินกูเทื่อเดียวเด้อกูว่า
นั่นแหละพี่น้องจะสคริปต์นี้ให้เขาฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าเราจั่งมาต่อกันใหม่เนาะ